ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองยืนยันนะครับว่าน้ำในอ่างเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียงพอต่อทุกกิจกรรมไปจนถึงหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนครับ นายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ของความจุซึ่งปัจจุบันนะครับย่างเข้าสู่หน้าฝนแล้วโดยทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนได้มีการประชุม จี เอ็ม ซี ร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทางนี้ปริมาณน้ำที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างที่ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนั้นยังถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่ ยังไม่ถือนะครับยังไม่ถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่ต่ำที่สุดตั้งแต่การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำตะคองมากว่า สี่สิบห้า ปีซึ่งก่อนหน้านี้ สิบเจ็ด ครั้งเคยมีปริมาณน้ำที่ต่ำกว่าในปัจจุบัน ดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าวิตกกังวลหรือว่าตื่นตระหนกกับปริมาณน้ำที่มีอยู่ยืนยันนะครับปริมาณน้ำที่มีอยู่เพียงพอต่อการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมไปจนถึงหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างแน่นอนส่วนพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาปีทางอ่างเก็บน้ำได้มีการวางแผนส่งน้ำเพื่อสนับสนุนนาในการทำ ช่วงหน้าฝนนะทำนาช่วงหน้าฝนซึ่งมีอยู่หลายพื้นที่ที่ต้องการการสนับสนุนเนื่องจากฝนตกน้อยแต่ว่าในบางพื้นที่เช่นอำเภอเมืองไปจนถึงพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่มีฝนตกเป็นจำนวนมากทำให้พี่น้องประชาชนมีน้ำเพียงพอต่อการทำการเกษตรครับ
สำหรับการส่งน้ำนะคะทางอ่างเก็บน้ำจะทำการพิจารณาเป็นรายพื้นที่ไปค่ะส่วนกิจกรรมอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการอุตสาหกรรมรวมถึงการรักษาระบบนิเวศมีเพียงพอนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในอ่างเก็บน้ำลำตะคองมีเพียง สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ สองร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะแต่หลังจากนี้นะคะเข้าสู่หน้าฝนจะมีปริมาณน้ำฝนไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำลำตะคองในช่วงกลางเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้และจะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นค่ะ